เรื่องห่านกับไข่ทองคำ ชายชราผู้หนึ่งมีฐานะยากจน สมบัติทั้งหมดที่เขามีก็คือบ้านหลังเก่าๆ หลังหนึ่งกับแม่ห่านอีกตัวหนึ่งเท่านั้น แม่ห่านจะออกไข่วันละฟอง เพื่อให้เขานำไปขายที่ตลาดทุกวัน
เจ้าห่านน้อยของข้า ชีวิตของข้าเหลือก็เพียงเจ้าเท่านั้น แต่ข้าจะทำอย่างไรให้มีเงินมาหาเลี้ยงปากท้องของตัวเองและเจ้ากันนะ
ข้าจะออกไข่ให้ท่านทุกๆวัน เพื่อที่ท่านจะได้นำไข่ไปขายที่ตลาดเพื่อหาเงินประทังชีวิตนะเจ้านาย
เยี่ยมเลยเจ้าห่าน หากข้าได้ไข่เจ้าห่านไปขายที่ตลาดทุกวันข้าจะมีเงินอย่างแน่นอน
ชายชราพูดกับเจ้าห่านอย่างมีความสุข อย่างน้อยชีวิตของเขาก็ยังเหลือที่พึ่งพานั้นก็คือเจ้าห่านแสนภักดีตัวนี้นั่นเอง อยู่มาวันหนึ่ง แม่ห่านนึกสงสารจึงออกไข่ทองคำหนึ่งฟองให้แก่ชายชราเพื่อที่เขาจะได้นำไปขายอย่างเช่นทุกวัน ชายชราเห็นอย่างนั้นจึงดีใจมาก รีบนำไข่ทองคำไปขาย ได้เงินมามากมาย และทำให้ฐานะดีขึ้น แต่ชายชรากลับยังไม่พอใจ เกิดความโลภอยากจะได้ไข่ทองคำหลายๆใบในคราวเดียวกัน
เจ้าห่าน ข้าสั่งให้เจ้าออกไข่ทองคำให้ข้าอีก
เจ้านาย ข้าสามารถออกไข่ให้ท่านเพียงวันละใบเท่านั้น
ชายชราได้ยินอย่างนั้นจึงคิดว่าในท้องของห่านต้องมีไข่ทองคำเหลืออยู่อีกมาก วันหนึ่งเขาจึงแอบย่องเข้าไปในเล้าห่าน แล้วเอามีดที่เตรียมไว้ผ่าท้องห่านทันที แต่อนิจจา นอกจากจะไม่พบไข่ทองคำเลยสักใบในท้องของห่านแล้ว แม่ห่านก็ต้องตายลงอีก นับแต่นั้นเป็นต้นมา ชายชราผู้โลภมากไม่มีทั้งห่านหรือแม้แต่ไข่ห่านสักใบให้นำไปขายอีกต่อไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหาย
เรื่องหมีกับผึ้ง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าใหญ่ มีสัตว์ป่ามากมายอาศัยอยู่ มีหมีตัวหนึ่งเดินหาอาหารกิน ซึ่งหมีชื่นชอบผลไม้เป็นชีวิตจิตใจ หากได้พบกับต้นเบอร์รี่ มันจะกินจนเกลี้ยงไม่ให้เหลือ แต่วันนี้เบอร์รี่ที่มันชื่นชอบหมดไปเสียแล้ว มันจึงต้องเดินหาอาหารต่อไป จนได้มาพบกับรังผึ้งรวงใหญ่
รังผึ้งรวงใหญ่เสียจริง แถมยังกลิ่นหอมมากอีกด้วย หากข้าได้กินน้ำผึ้งข้าคงอิ่มไปอีกนาน น้ำผึ้งรวงใหญ่ส่งกลิ่นที่หอมหวาน เจ้าหมียิ่งรู้สึกหิว มันจึงรีบดึงรังผึ้งลงมากินอย่างเอร็ดอร่อย แต่ทว่าการกระทำของมันทำให้ฝูงผึ้งโมโหมาก จึงบินเข้ารุมต่อยเจ้าหมีทันที
หยุดนะ นี่มันรังผึ้งของพวกข้า เจ้าบังอาจมาทำลายรังที่พวกข้าสร้างขึ้นมาได้อย่างไรกัน ออกไปให้พ้น เจ้าหมีตะกละ
เหล่าผึ้งต่างโมโหมากขึ้น จึงพยายามที่จะต่อยเจ้าหมี แต่เหล็กในผึ้งไม่อาจทิ่มทะลุขนหนาฟูของเจ้าหมีเข้าไปได้เลย ฝูงผึ้งจึงวางแผนปรึกษากันใหม่ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี
พวกเราทำอะไรเจ้าหมีตะกละนี่ไม่ได้เลย ขนของมันหนาฟูมาก เราจะทำอย่างไรกันดี
เราต้องหาจุดอ่อนของเจ้าหมีตัวนี้
ตรงไหนกันล่ะที่เป็นจุดอ่อน
ก็ตรงหน้าเจ้าหมีนั่นไง เพราะบริเวณนั้นไม่มีขนหนาปกคลุม
เมื่อการวางแผนเสร็จสิ้นแล้ว ฝูงผึ้งก็บินกรูเข้าไปต่อยที่ใบหน้าของหมีอย่างพร้อมเพรียง เจ้าหมีโดนผึ้งรุมต่อยจนหน้าตาบวมเป่ง ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด และต้องวิ่งหนีไปในที่สุด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ทำร้ายผู้อื่นย่อมได้รับการลงโทษเช่นกัน
เรื่องมดกับนกเขา ณ ป่าเขาที่มีลำธารใสสะอาดไหลผ่าน ลำธารแห่งนี้นอกจากจะเป็นแหล่งน้ำสำคัญของพื้นป่าแล้วนั้น ยังเป็นพื้นน้ำที่ให้บรรดาสิงสาราสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายได้มาดื่มกิน อีกทั้งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอีกด้วย ซึ่งเจ้ามดตัวน้อยก็ไขลำธารแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัย และเป็นแหล่งอาหารของพวกมันด้วยเช่นกัน วันหนึ่ง ขณะที่เจ้ามดกำลังดื่มน้ำในลำธาร เกิดมีลมพายุพัดกระหน่ำอย่างแรง จึงหอบเจ้ามดน้อยปลิวลอยละลิ่วตกลงไปในน้ำเจ้ามดพยายามกระเสือกกระสนว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง แต่มันก็ไม่สามารถต้านแรงลมที่พัดตีน้ำจนกระเพื่อมอยู่ได้ จนมันใกล้จะหมดแรง
ข้าไม่ไหวแล้ว ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย ข้าอยู่ในลำธาร
มดน้อยร้องขอความช่วยเหลือจนกระทั่งมีนกตัวหนึ่งเกาะอยู่บนต้นไม้ริมลำธารได้ยินเสียงอันแหลมเล็กของมัน จึงพยายามมองหาต้นเสียงด้วยความร้อนใจ
เมื่อนกเขาเห็นดังนั้นจึงรีบจิกใบไม้ร่อนลงไปในน้ำเพื่อที่จะให้มดเกาะใบไม้ใบนั้น
เจ้ามดน้อย เจ้าสามารถเกาะใบไม้นี้ไว้ได้หรือไม่ มันจะช่วยให้เจ้ากลับขึ้นฝั่งได้
ข้าขอบคุณเจ้าเป็นอย่างสูง ข้าสัญญาว่าจะตอบแทนบุญคุณเจ้าแน่
ไม่ต้องคิดเรื่องบุญคุณหรอก ข้ายินดีที่จะช่วยเจ้า
เจ้าเป็นคนดีจริงๆ
เจ้ามดเกาะใบไม้เอาไว้และอาศัยใบไม้ให้ลอยกลับมาจนถึงฝั่งได้อย่างปลอดภัย ทันใดนั้นขณะที่ทั้งสองกำลังดีใจอยู่นั้น นายพรานคนหนึ่งย่องเข้ามาเตรียมตาข่ายจะเหวี่ยงจับนกเขา เจ้ามดเห็นเขาจึงรีบตรงเข้ากัดส้นเท้าของเขานายพรานเต็มแรง จนนายพรานร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด
โอ้ย
เมื่อได้ยินเสียงนายพรานร้องลั่น นกเขาจึงรู้ตัวและบินหนีไปได้อย่างทันท่วงที เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนดีย่อมได้ผล ตอบแทนที่ดี
เรื่องราชสีห์ หมีและหมาป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีราชสีห์และหมีเป็นเพื่อนกัน พวกมันออกหากินในป่าใหญ่อยู่เป็นประจำ มาวันหนึ่งพวกมันช่วยกันหา อาหารซึ่งเหยื่อของมันในวันนี้คือแพะตัวหนึ่ง พวกมันได้พูดคุยและตกลงเพื่อแบ่งอาหารซึ่งกันและกัน
พวกเราล่าแพะมาได้ช่วยกัน เราก็ต้องแบ่งให้เท่าๆกันนะ
แต่หมีกลับพูดว่า
ข้าน่าจะได้เนื้อแพะมากกว่าเจ้าด้วยซ้ำราชสีห์ เจ้าพูดอย่างนี้ได้อย่างไร ข้าต่างหากที่ควรจะได้เนื้อแพะมากกว่าเจ้า เจ้าหมีจอมตะกละ
ทั้งคู่ได้ทะเลาะกันและถกเถียงกันเป็นเวลานาน เพื่อที่จะให้ตนนั้นได้เป็นเจ้าของแพะ เพื่อมากินคนเดียวหรือได้มากกว่า พวกมันจึงเกิดการต่อสู้ มีการใช้กำลังก็ไม่มีใครยอมแพ้ใคร จนกระทั่งในที่สุดเจ้าราชสีห์และเจ้าหมีต่างกันพาหมดแรงและนอนล้มกับพื้น
ในขณะนั้นมีหมาป่าตัวหนึ่ง มันบังเอิญเดินเข้ามาพบกับราชสีห์และหมีต่อสู้กัน แล้วทั้งคู่ดูเหนื่อยล้า หมาป่าตัวนั้น ถึงได้ฉวยโอกาสคาบซากของแพะไปต่อหน้าต่อตาราชสีห์และเจ้าหมี
เจ้าโง่ เอ๊ย เจ้าหน้าโง่ทั้งสอง มัวแต่ทะเลาะกันอยู่ได้ เดี๋ยวข้าจะเอาไปกินให้เอง อาหารที่แสนจะอร่อย พวกเจ้าคงจงเถียงกันต่อไป
ก่อนจะรู้ตัว เนื้อแพะโดนหมาป่าขโมยไปแล้ว พวกมันรู้สึกเจ็บใจและเสียดายแต่มองหน้ากัน ไม่มีแรงเหลียวแล ตะโกนร้องไห้ เจ้าหมาป่าทิ้งซากแกะไว้ให้
พวกเรานี่มันช่างโง่เอาเสียจริงๆ นี่ถ้าเรายอมแบ่งเนื้อกันคนละครึ่งก็คงไม่ถูกเจ้าหมาป่าแย่งไปหมดแบบนี้ อดกินเลยไม่น่าเลย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภย่อมนำมาซึ่งความสูญเสีย จงมีสติและคิดใคร่ครวญให้รอบคอบ ไม่งั้นจะนำมาซึ่งความเสียใจในภายหลัง
เรื่องนกฮูกกับช้าง ณ ป่าอันกว้างใหญ่แห่งหนึ่ง มีนกฮูกและช้างเป็นเพื่อนรักกัน และอาศัยอยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งนกฮูกนั้นเป็นสัตว์ที่ฉลาดเฉลียว ส่วนช้างป่านั้นมีพละกำลังมหาศาล ทำให้ทั้งสองช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่เสมอ วันหนึ่ง ช้างออกไปหาอาหารอย่างเช่นทุกวัน มันได้พบกับเหล่าปีศาจร้ายที่กำลังเดินทางเข้ามาในป่า เพื่อที่จะตามหาช้างป่าสักเชือกกลับไปให้พระราชาพอดี เหล่าปีศาจทั้งหลายจึงดีใจเป็นอย่างมากที่ได้พบกับช้างป่าเชือกนี้ จึงได้จับตัวช้างป่ากลับพระราชวัง หมายจะให้พระราชากิน
พวกท่านจับตัวข้าไปเพราะเหตุใดกัน
ช้างป่าเอ่ยถามเหล่าปีศาจร้าย ขณะที่ตนกำลังถูกพาตัวกลับไปที่พระราชวัง หนึ่งในปีศาจร้ายจึงพูดขึ้นว่า
พระราชาของพวกข้าฝันว่าได้กินช้าง ข้าเลยจะทำให้ฝันของพระราชาเป็นจริง
หากเป็นเช่นนั้น ขอให้ข้าได้ไปพบกับเพื่อนรักเก่าของข้าเป็นครั้งสุดท้ายได้หรือไม่ ข้าสัญญาว่าจะกลับมาหาพวกท่าน และจะยอมให้พวกท่านจับข้าไปให้พระราชากิน
หากเจ้าสัญญาสัจจะ ข้าก็จะยอมให้เจ้าไปบอกลาเพื่อนเก่าของเจ้าก็ได้
ข้อตกลงระหว่างช้างป่าและเหล่าปีศาจเป็นไปได้ด้วยดี เพราะช้างป่าสัญญาว่าจะกลับมาให้ราชาของเหล่าปีศาจกิน พวกเหล่าปีศาจจึงยอมปล่อยตัวช้างป่าให้ไปพบกับเพื่อนเก่า นั่นคือนกฮูกนั่นเอง เมื่อช้างป่าได้พบกับนกฮูก จึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้นกฮูกเพื่อนรักได้ฟัง นกฮูกจึงพูดขึ้นว่า
ขอให้ข้าได้เป็นเพื่อนและคิดหาทางช่วยเจ้า
ทั้งสองเดินทางกลับเข้าไปในป่าลึกอีกครั้ง เพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเหล่าปีศาจ เมื่อเห็นฝูงปีศาจกำลังชุมนุมกันอยู่ นกฮูกผู้เฉลียวฉลาดจึงออกอุบายในการช่วยเหลือช้างเพื่อนรัก โดยการสร้างกระพือปีกบิดขี้เกียจ ทำทีว่าตนเพิ่งตื่นนอน ก่อนจะพูดขึ้นว่า
เมื่อกี้ข้าได้ฝันแปลกมากจริงๆ ในฝันนั้นข้าได้แต่งงานกับราชินีแห่งปีศาจ ดังนั้นข้าคงน่าจะแต่งงานกับมันจริงๆ ไหนล่ะราชินีแห่งปีศาจอยู่ไหนที่ไหนกัน
นกฮูกจึงรีบตอบอย่างรวดเร็วทันทีทันใดว่า
ข้า เจ้าไม่สามารถแต่งงานกับราชินีของพวกข้าได้เพียงเพราะความฝันอย่างโง่ๆหรอกนะ
นกฮูกจึงรีบตอบอย่างรวดเร็วทันทีทันใดว่า
ถ้าข้าไม่สามารถทำให้ความฝันของข้าเป็นจริงขึ้นมาได้ ก็แล้วราชาของพวกเจ้าสามารถยืนกรานที่จะกินช้างได้อย่างไร เพราะราชาของพวกเจ้าก็เพียงแค่ฝันว่าได้กินช้างเท่านั้นเอง ถ้าราชาของพวกเจ้ายังยืนยันว่าจะกินช้างเพื่อนของข้าให้ได้ ข้าก็จำเป็นต้องยืนยันที่จะแต่งงานกับราชินีของพวกเจ้าให้ได้เช่นกัน
ปีศาจร้ายรู้สึกงงงันจนกระทั่งไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดี ดังนั้นพวกปีศาจร้ายจึงได้ปล่อยให้นกฮูกและช้างกลับไปบ้านได้ และนี่คือวิธีที่นกฮูกได้ช่วยชีวิตช้างป่าเพื่อนรักนั่นเอง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการคบบัณฑิตผู้มีปัญญาเป็นเพื่อนย่อมช่วยให้พ้นภัยได้